วันนี้นะคะก็จะมารีวิวครัวบาร์บี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นบาร์บี้ทั้งหมดนะคะ ก็จะไว้ตรงนี้กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครัวบาร์บี้นะคะอันนี้ทำเองจาก กล่องลังนมนะคะทำกล่องนม อันนี้เป็นของเล่นนะคะ เอาไว้ ตกแต่งเฉยๆและตรงนี้นะคะเป็น เขาเรียกว่าเครื่องปั้นเผานะคะ เอามาเล่นเฉยๆค่ะ ข้างในนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่ข้างในก็เป็นเปล่าๆนะ มีแก้วด้วยนะคะ มีหม้อต้ม <laughs> ในนี้เป็นลูกปัด นะคะ อันนี้ที่ทำขนมครกค่ะ อันนี้ก็เป็นจาน อันนี้ก็เป็นที่ผัด มีดแล้วก็เขียง อันนี้นะคะก็จะเป็นเตาค่ะ นะคะ นี่ไม่ได้วาดลงวงกลมเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ซิงค์ล้างอันนี้ก็เป็นซิงค์ล้างแก้วแต่ยังไม่ได้วาดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น แล้วที่เหมือนตู้เก็บของอะค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นหม้อไม่ใช่เป็นหม้อเสียเป็นเตาถ่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของ เล่น นะ อันนี้นะคะก็จะเป็นครกแต่ที่สากมันหาย แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น หาเองนะคะ ก็คือมีอะไรก็เอามาให้หมดเลย นี่ก็จะเป็นผ้าเช็ดนะคะ ผ้าเช็ดมือของบาร์บี้ ครั้งนี้นะคะแค่เป็นอย่างนี้ครั้งหน้าอาจจะมี อาจจะรีวิวอันอื่นนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไร แต่อาจจะเป็นตู้เย็น ของบาร์บี้แล้วก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ เขาเป็น โต๊ะเครื่องแป้งนะคะอะไรอย่างนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ ฝากอย่าลืมกดติดตามนะคะ